สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้มีอัปเดตตลาดนักเตะด้วยนะทั้งเรื่องของคอบบี้ไมนูเชลซีสนใจแล้วก็เคนนันยูดิสนะครับผมกองหน้าของยูเว่เชลซีก็สนใจเหมือนกันนะแล้วก็ฝั่งของบอร์ดบริหารเนี่ยตอนนี้นะกำลังมีการถกกันกับฝั่งของเรียมโรซิเนียอยู่เรื่องของการจะเสริมทัพด้วยนะครับผมเนื้อหาวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะ ไปเริ่มกันที่คืนนี้นะนะครับผมจะมีบอลนะเวลา 3:00 นนะครับผมคาราบาวครับรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับผมเชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะจะเจอกันในเลกแรกนะครับผมแล้วก็เลกต่อไปเนี่ยจะเจอที่เอมิเรตสเตเดียมนะก็ฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงผมทำไลฟ์ก่อนเกมไปแล้วนะใครไม่ดูผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะครับผมมีเหมือนเดิมบทสัมภาษณ์ก่อนเกมคาดเดา line-up คาดเดาสกอร์รวมถึงสถิติต่างๆด้วยไปกดดูกันได้นะหลังจากดูคลิปนี้จบนะครับผมอ่ะทีนี้ ย้ำก่อน 3:00 นนะคืนนี้ 3:00 นนะครับผมคืนนี้ 3:00 นก็คือคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสนะเผื่อมีคนถามเข้ามานะครับผมไปรอดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะทีนี้อ่ะไป ถึงจะออกกันไปโอ้โหเกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับผมคนนี้เนี่ยกับเอนโซมาเลสกานะก็ยังมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับผมเรื่องของว่าต้นเหตุของรอยร้าวเนี่ยมันคืออะไรนะฝั่งของรายงานนะครับผมจาก Daily Mail นะโดยไมค์แมกกาสนะครับผมมีการโทษทีโดยไมค์คีแกนนะครับผมไมค์คีแกนเนี่ยพูดว่ายังไงใน Daily Mail นะเขาบอกว่า เชลซีเนี่ยตัดสินใจจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในช่วงก่อนปลดมาเลสกานะด้วยการที่ให้หัวหน้าฝ่ายการแพทย์เนี่ยของสโมสรลงไปนั่งนะครับผมดูใน area นะดูในซุ้มม้านั่งสำรองเนี่ยระหว่างแข่งหลังไม่พอใจนะที่ฝั่งของมาเลสกาเนี่ยปฏิเสธเปลี่ยนนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บตามคำแนะนำของหมอเพราะว่ากลัวใช้จนมันเจ็บซ้ำนะและถึงขั้นเนี่ยส่งจดหมายเป็นการเตือนไปด้วยนะเรื่องของความรับผิดชอบของเขาความตึงเครียดดังกล่าวเนี่ยถูกมองว่าเป็นจุดแตกหักสำคัญในช่วง 48 ชั่วโมงที่แย่ที่สุดหลังเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมรวมถึงการที่มาเลสกาเนี่ย แจ้งกับสโมสรนะว่าเคยมีการพูดคุยกับตัวแทนของแมนซิตี้แล้วก็ยูเวนตุสนะส่งผลให้เชลซีเนี่ยปลดเขาออกไปในที่สุดก่อนหันไปแต่งตั้งเรียมโรซิเนียจากสตราสบูร์กเข้ามารับตำแหน่งนะซึ่งเริ่มต้นยุคใหม่ด้วยการชัยชนะ FA คัพเหนือฝั่งของชาลตันไปแล้วด้วย อ่ะก็คือง่ายๆก็คือฝั่งของมาเลเซียก็คือแบบโอ้โหรู้สึกยุ่มย่ามอึดอัดอะไรประมาณอย่างนี้เนาะแล้วการที่บอร์ดเข้ามายุ่มย่ามแบบนี้ก็เลยทำให้เป็นรอยร้าวแล้วก็เลยไปนำไปสู่ของการที่แบบว่าพูดว่า 48 ชั่วโมงนั่นคืออะไรอึดอัดอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีการไปขู่บอร์ดด้วยแบบง่ายจริงมึงก็ไล่กูออกสิสุดท้ายก็ไล่ขึ้นมาจริงๆนะครับผมอ่ะก็ หลังฝั่งของมาเลสกาก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้รับการสนับสนุนที่มากพอฝั่งของสโมสรก็บอกว่าเอาก็ไม่ได้ทำตามสิ่งที่สโมสรต้องการก็เลยแยกทางกันนะครับผมเอาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราดูกันมาเลสกาเคยพูดแล้วนะว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปเดี๋ยวเรื่องนี้จะค่อยๆถูกพูดออกมาเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฝั่งของมาเลสกาถ้าสมมติว่าจะเอามาโต้แย้งเนี่ยเขาจะพูดถึงยังไงในอนาคตนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะตอนนั้นนะครับ โอเคอ่ะแล้วความพร้อมนะปัจจุบันล่ะเรียมโรซิเนียนะครับผมจะคุมทีมที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับผมในคืนนี้นะตอนนี้มีการอัปเดตนะเรื่องของตลาดซื้อขายด้วยนะครับผมรายงานจากไซมอนจอห์นสันแอติก UK นะแล้วก็นิซ่าคิเซล่าของ BBC นะครับผมไซมอนจอห์นสันแอติก UK เนี่ยบอกว่ากุนซือใหม่อย่างเรียมโรซิเนียเนี่ยตอนนี้นะครับผมกำลังโฟกัสไปที่การเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นะแต่ไม่ปิดโอกาสที่จะมีเกิดขึ้นนะครับผมดีลที่เกิดขึ้นก่อนเส้นตายนะโดยมองว่าการหากองหน้ากองกลางและกองหลังเนี่ยขาออกนะครับผมมีแนวโน้มมากกว่านะส่วนฝั่งของไทลิกจอร์จเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าจะย้ายออกถาวรนะขณะเดียวกันนะครับผมเคดี้ปาเอสเนี่ยกำลังจะกลับมาจากสตาร์สบูร์กเพื่อไปยืมในอังกฤษต่อไปนะครับผมโซนเดวิดวอชิงตันเนี่ยอาจจะชะลอแผนการยืมตัวเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะสโมสรเนี่ยพยายามจะหาทางปล่อยลาฮิมเซอร์ลิงกับอักเซลดิซาซี่ต่อไปด้วยเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนิซันคิเซล่าของ BBC เนี่ยบอกว่าเลียมโรซิเนียเนี่ยยืนยันว่าจะมีการพูดคุยกับลาฮิมเซอร์ลิงแล้วก็อักเซลดิซาซี่ซึ่งถูกแยกซ้อมอยู่ใน list การขายด้วยนะหลังจากที่เข้ามารับงานต่อจากเอนโซมาเรสกาโดยโรซิเนียเนี่ยย้ำว่าจะต้องประเมินนักเตะที่มีอยู่ก่อนจะตัดสินใจลงตลาดนะจะทำธุรกิจกับฝ่ายบริหารภายใต้ข้อจำกัดด้าน Financial Fair Play นะครับผมของยูฟ่าในเดือนมกราเนี่ยทำให้เชลซีอาจจะไม่ขยับมากนะและจะเน้นเสริมในช่วงอีกทีซัมเมอร์นู่นเลย ทั้งนี้เนี่ยสโมสรยังมองหาตัวรุกคุณภาพนะเซนเตอร์แบ็กแล้วก็กองกลางในระยะถัดไปนะครับผมในส่วนของยอร์เกนเซ่นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะว่าจะถูกประเมินในกรณีที่ว่าย้ายออกไปต้องหาตัวแทนเข้ามาเสริมคนใหม่นะครับผม อ่ะคือง่ายๆก็คือตอนนี้เนี่ยต้องคุยก่อนว่าเอ้ยต้องเสริมอะไรยังไงถึงตอนนั้นเนี่ยก็ค่อยไปว่ากันอีกทีว่าความแข็งแกร่งที่จะต้องเสริมเนี่ยจะต้องเสริมส่วนไหนก่อนกองหน้ากองกลางหรือกองหลังนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ย ขาออกก็ยังต้องแบบลุ้นแบบดูไทลิกจอร์จะออกหรือเปล่าลาฮิมเซอร์ลิงรวมถึงอาร์เซลอิซาซี่รวมถึงยอร์เคนเซนด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอัปเดตนะต้องวิเคราะห์ก่อนฝั่งของเรียมโรซีเนี่ยจะต้องมีการคุยกับบอร์ดบริหารก่อนว่าจะต้องเน้นตรงไหนเป็นพิเศษก่อนหรือเปล่านะอาจจะเป็นมกรานี้ยังไม่ปิดโอกาสแต่ก็มีความเป็นไปได้น้อยกว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะเสริมแบบชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะมีการเสริมใครเข้ามาบ้างหรือจะมีการปล่อยใครออกไปบ้างนะทีนี้ นิซ่าคิเซล่าเนี่ยยังไม่หมดแค่เท่านี้นะครับผมเขามีการพูดถึงคนนี้ด้วยนะมีการบอกว่าเชลซีนะครับผมกำลังจับตานะคีนันยูดิสนะครับผมของยูเวนตุสนะแล้วก็ยังมีการพิจารณาตัวเลือกอื่นๆที่ยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับผมแต่ก็มีแหลมๆมานั่นคือเจเรมี่ยักเกนะครับผมของแรนส์ด้วยนะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เชลซีชื่นชมอยู่ด้วยเหมือนกัน ยูดิสนี่ผมว่าเราเห็นมานานแล้วนะแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติจะเสริมปีกซ้ายจริงๆก็อาจจะเป็นยูดิสเนี่ยแหละที่เชลซีเตรียมที่จะเสริมใหม่นะครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสริมปีกคนไหนจะเป็นโอ้โหเห็นมีแบบลือสุดๆเลยมีเรอัลอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ยูดิสเนี่ยขอเลยอย่ามาเลยเพราะว่ามาแล้วเหี้ยมือทำยากเลย <laughs> เอาไปมาแบบดีใจแบบปกติแล้วกันนะถ้ามานะครับผมก็กับการที่เป็นได้ทั้งริมเส้นฝั่งซ้ายกองกลางตัวรุกนะครับผมแล้วก็เล่นหน้าได้ด้วยนะสำหรับคีนันยูดิสนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตลาดซัมเมอร์นะครับผมจะมีดึงเข้ามาหรือเปล่านะถึงตอนนั้นค่อยไปว่ากันนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยยังไม่ได้มีแค่เรื่องของกองหน้าอย่างเดียวนะมีการพูดถึงกองกลางด้วยอย่างคอบบี้ไมนูนะครับผมนิซ่าคิเซล่าเนี่ยบอกว่าเป็นที่รู้กันดีนะว่าเชลซีเนี่ยชื่นชอบคอบบี้ไมนูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหลือสัญญาไม่ถึง18เดือนแล้วซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวเลือกมิดฟิลด์ที่เป็นไปได้ที่จะพิจารณานะหากกรณีของลาเวียเนี่ยยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแบบนี้ต่อไป ทางทีนี้ต้องมานั่งเลือกนะถ้าสมมติจะเลือกได้อย่างเงี้ย ก็คอบบี้ไมนูเอเลียตแอนเดอร์สันใช่ป่ะอดัมวอลตันเนี่ยอยากได้ใครผมว่ามันน่าจะเป็น3 list นี้เนี่ยแหละที่จะมาเสริมแล้วก็จะเป็นในสล็อตของลาเวียนะถ้าสมมติเป็นการเสริมแบบนี้เข้ามาจริงๆลาเวียก็มีความเป็นไปได้ว่าจะต้องย้ายออกจากทีมด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่คำถามเนี่ยแหละกลับไปหาทุกคนแล้วกันที่ดูอยู่นะอยากจะได้ใครนะครับผมคอบบี้ไมนูหรือว่าเอเลียตแอนเดอร์สันหรือว่าอดัมวอลตันลองเลือกมาดูลองมาแชร์กันดูแล้วกันนะครับ โอเคก่อนจะไปที่2ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมรายงานจากฟาบิโอ โซมาโน่นะมีการบอกว่าฝั่งของกองเต้เนี่ยเตรียมที่จะย้ายออกจากซาอุแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมและมีความเป็นไปได้ว่าจะย้ายไปที่เฟเนบาเช่นะครับผมฟาบิโอ โซมาโน่เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยข้อตกลงส่วนตัวแล้วว่าเอ็นโกโลกองเต้กับเฟเนบาเช่เนี่ยใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เป็นอย่างมากแล้วนะหลังการที่มีการประชุมเชิงบวกกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาการเจรจากับอัลอิติฮัดนะครับผมจะเดินหน้าต่อไปนะเนื่องจากจังหวะเวลาในการย้ายทีมยังไม่ค่อยแน่นอนและไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวแบบ free transfer นะครับผมเพราะว่าอัลอิติฮัดเนี่ยต้องการค่าตัวของนักเตะด้วยเหมือนกันก็คือง่ายๆไม่ต้องการจะปล่อยออกไปแบบค่าตัวฟรีไม่ต้องการจะปล่อยฟรีออกไปนะครับผมอาจจะต้องมีการคุยเรื่องของค่าตัวกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะก็จะสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมติย้ายไปเฟเนบาเช่จริงๆก็ จะใส่แถบเหลืองเหมือนเดิมนะจะเป็นเหลืองน้ำเงินนะครับผมจากอัลอิติฮัดที่เป็นเหลืองดำนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันกลับมายุโรปเนี่ยจะทำให้เอ็นโกโลกองเต้เนี่ย มีผลงานเป็นยังไงนะครับผมกับการที่จะย้ายไปที่ตุรกีนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับสู่ยุโรปด้วยแล้วกันสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นี่ยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูฟอร์มอีกทีนะทีนี้ ไปทิ้งท้ายแล้วกันนะครับผมกับคนนี้หน่อยนะถูกแต่งตั้งไปที่เรียบร้อยนะครับผมไมเคิลคาริกนะหลังจากที่อัปเดตมาประมาณวัน2วันเนี่ยแหละนะว่ามีแนวโน้มว่าจะแบบ เป็นตัวเต็งที่จะมาคุมทีมนะครับผมจะจบฤดูกาลนะก่อนที่จะเลือกที่จะเป็นโอเล่กุนนาโซชาด้วยซ้ำก่อนหน้านี้บอกโอเล่ก็คุยโอเคแล้วแหละแต่สุดท้ายเอาไปตกลงกันที่คาริกนะครับผมอันนี้ official แล้วนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแต่งตั้งไมเคิลคาริกอดีตตำนานของสโมสรขึ้นเป็นเฮดโค้ชทีมชุดใหญ่เนี่ยจนจบฤดูกาล 2025-2026 หลังเคยรับใช้สโมสรในการลงเล่นไปแล้ว 464 นัดคว้าแชมป์ทุกรายการสำคัญนะและทำงานโค้ชกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่แขวนสตั๊ดไปในปี 2018รวมถึงเนี่ยเคยทำหน้าที่ขัดตาทัพนะครับผมอย่างน่าประทับใจนะก่อนออกไปคุมมิดเดิลสเบิร์กกว่า 2 ปีครึ่งโดยคาริกเนี่ยยืนยันนะว่าการได้คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคือเกียรติยศสูงสุดนะพร้อมมุ่งยกระดับมาตรฐานนักเตะให้คู่ควรกับสโมสรขณะที่ผู้อำนวยการนะครับผมฝั่งของเจสันวิลค็อกเนี่ยก็เชื่อมั่นในศักยภาพและความเข้าใจของสโมสรของเขาทีมงานสตาฟเนี่ยจะประกอบด้วยสตีฟฮอลแลนด์นะครับผมโจนาธานวูดเกตนะแล้วก็ทาวิสบินเนียนะครับผมแล้วก็จอห์นนี่อีแวนรวมถึงเครกมอสันนะครับผมส่วนดาร์เรนเฟชเชอร์เนี่ยจะกลับไปทำหน้าที่หัวหน้าเฮดโค้ช U18 ต่อไปนะหลังจากช่วยทีมในช่วงเปลี่ยนผ่านมาก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจบฤดูกาลไปแล้วจะได้ผลงานอะไรหรือเปล่าจะได้คุมทีมต่อไปเลยหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายก็อยู่กันแค่ช่วงสั้นๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงว่ากุนซือคนใหม่ของแมนยูตอนนั้นจะเป็นใครแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นข่าววันนี้นะจับตาดูแล้วกันอยากได้ไมนูหรือเปล่านะลองแชร์มาดูนะแล้วก็โรซิเนียคิดว่าจะถกบอร์ดยังไงสุดท้ายก็งอเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็ใครอยากได้มั่งนะครับผมสำหรับเคียนันยิลดิสนะคิดเห็นที่วันนี้ทิ้งไว้ไม่ได้เหมือนเดิมไลค์คอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนเหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไปกับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ